อนาคเต จะสัมพุทโธเมตไตโยเทวปูชิโต มหาเทโรมหาสันติงกโรนตุโน อนาคเตจะสัมพุทโธ เมตไตโยเทวปูชิโต มหาเทโรมหาสันติงกโรนตุโน อนาคเตจะสัมพุทโธ เมตตายาเทวปูชิโต มหาเทโรมหาสันติงกโรนตุโนพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และโลกนี้จะมีความสงบสุข พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนจะมีความสุขอย่างยิ่ง พอใจในความเป็นอยู่ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขออานุภาพแห่งการสักการะบูชาของข้าพเจ้า จงสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทันตาเห็นทุกประการทุกประการทุกประการเทอญ สาธุ